เบรกไปเบรกไป ไปแล้วเบรกไปเด้อ ไปอยู่คืบนึง ไปอีก ไปอยู่คืบนึง
นมเนาะนมเนาะ
ฮะ
นมเนาะเนาะไส้
โอ้บ่ได้หรอก
นมเนาะนมเนาะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเฝ้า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 
โอ้ เสียเราเสียเรานมเนาะ
ได้หรอวะโจ
ทางเหลียวไม่โคตรเลย
โอ้ยมันมันเพชรลอยหนานะ
มี มีทางเหลียวไม่โคตรครับพ่อ ไม่โคตรน้ำมันดึงไง
เปิดทางยิงเนาะพ่อ มันเป็นหนาผาแล้ว
นมนมโยกไปโยกมานมน้องเหรอ
อันนั้นก็ติดแล้วเลย นี่มันอะไรละอันไม่ได้หรอ
เออ เปิดคางเอาไปจกเอาขั้วหน่อยเคลียร์น้องก่อนน่ะ
ไม่ได้เลยดุน